คือความจริง AIS Siam เป็นที่ที่เหมาะกับ Gen Z มากเลยครับมีกิจกรรมมากมายเลย แล้วก็มีแต่ละชั้นก็มีกิมมิคของมันเองด้วยครับผมแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว AIS
ครับ
ชอบชั้นไหนเป็นพิเศษแต่ละคนให้เลือกโซนที่ชอบเลย
ของผมจองชั้น 2 ครับ เป็นแบบว่า co-playing space จะมีพวกบอร์ดเกมหรือสามารถมาทดลองเล่น PlayStation 5 หรือว่า Nintendo Switch ได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบโซนที่ชอบที่สุด
ของผมแน่นอนครับชั้นแรกแน่นอนเพราะว่ามีของกิน มีพวกเค้กมีคาเฟ่มีน้ำต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็หลายเมนูมากครับรู้สึกว่าอยากจะลองชิมให้หมดเลย
ของผมนะก็คงเป็นชั้น 3 นะครับ Build it real นะครับ ก็คือการสร้างตัวเองสร้างตัวตนตัวเองขึ้นมาในชั้น 3 คือมีทั้งเวิร์กช็อปต่างๆ ที่จะเป็นเทรนด์ที่ AIS จะไป collab กับอะไรต่างๆ ได้ในสมัยนั้น หรือว่าช่วงนั้นที่ in trend ก็ได้มาอยู่ชั้น 3 หมดเลย ใช่ครับ
ผมชอบชั้น 4ครับผมชั้น 4นี่คือเราสามารถทำแบบ live streaming ได้เลยแล้วก็ทำรายการได้ด้วยเพราะว่ามีแบบเครื่อง production มากมายเลยมีไฟมีเซตมี green screen มีอะไรให้พร้อมครับผมถ้าได้เป็น partner ของ AIS ก็รู้สึกได้
ฝากเชิญชวนหน่อยให้ใครให้มาเที่ยว
ให้มาเช็คอิน
Gen Z ของเรา
ใช่
ครับผมก็ที่นี่นะครับผม AIS Siam ครับผมเป็นพื้นที่ของ Gen Z นะครับผมก็อย่างที่บอกกิจกรรมไปมีมากมายเลยแล้วก็ความจริงไม่จำเป็นต้อง Gen Z ก็ได้ครับผมทุก gen สามารถมาได้ครับ AIS เป็นพื้นที่เหมาะกับทุกคนแล้วก็ทุกวัยเลยครับ
สี่หนุ่มหา อัปเดตกันหน่อยเห็นว่า part จะหาซีซั่นที่2เป็นยังไงบ้างคะ
ความจริงตอนนี้ก็ มี Gelty ก่อนด้วย Gelty เป็นรายการวาไรตี้ของพวกเรา
ครับ
ก็ความจริงถามว่าจะไปที่ไหนทำอะไรเรายังไม่รู้เลยครับยังถามกันอยู่เลยว่าเราต้องไปที่ไหน
คือรายการนี้เป็นรูปแบบมันเป็นยังไงพี่ไป
คือรายการนี้เป็นรายการวาไรตี้ของเราก็ทุกคนคิดถึงกันเลยจะมีรายการที่แบบพวกเราจะได้ไปท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ แต่ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ผมอยากบอกบ้างนะแต่ผมไม่รู้จริงๆ
อาจจะที่นี่ อาจจะที่นี่
ที่แรก
มีไหมมี request ไหมว่าแบบ
อยากไปไหน
อยากทำอะไร
โอ้ยมีพี่ request จริงอยากไปที่แบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย อาหารอร่อยอร่อย แบบเย็นๆแต่ว่าคิดว่าคงไม่น่าได้ไป
เพราะขึ้นชื่อว่า GELBOYS มันต้องไม่ธรรมดานะมันต้องมีสีสันนิดนึง
อ่ะแล้วมีที่ไหนที่บอกอยากบอกพี่บอยไหมว่าอย่าหาทำอย่าหาพวกเราไปทำอย่างเงี้ย
คือถ้าบอกว่าอย่าพาไป
ได้ไปแน่ ได้ไปแน่
เพื่อความปลอดภัยของ
ครับผม
ซึ่งทั้งสี่คนอยากเห็นเขาเรียกนะเราอยากทำอะไรในรายการนั้นสมมติเป็นไอเดียแล้วกัน ถ้าสมมติเราเสริมไอเดียตรงนั้นได้
อยาก อาหารทะเลไหมตรงนี้
กินแล้วนอน
กินแล้วนอน
อยากไปต่างประเทศ
อยากไปต่างประเทศ
อยากไปต่างประเทศกัน
งบประมาณเกินละ
เลออนยังไงเลออนพยักหน้าเมื่อกี้บอกไปต่างประเทศ
ก็ feel นั่งริมทะเลกินขนมกินข้าว นั่งพูดคุยชิลๆแล้วก็จบรายการไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้มีเวลาพักบ้าง
ถามว่าคุณบอสเขาจะยอมไหมแบบนั้นน่ะ
ใช่ไหม
ไม่น่า
ไม่น่า
ไม่เหนื่อยไม่ใช่เรา
คิดมาไหมว่าตัวเองจะต้องไปเจอ challenge อะไรบ้างกับรายการนี้ที่พี่บอสเขาคิดไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
คือ
มากมาย
เตรียมใจแล้วไปแบบหัวโล่งๆ ไปสนุกสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยก็ผมรู้สึกว่าพี่บอสน่าจะเตรียม challenge ที่แบบ challenge พวกเราด้วยแล้วก็ทำให้คนดูสนุกด้วยครับผม
คือไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
รายการนี้จะได้ดูประมาณเมื่อไหร่มีการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าน่าจะปลายปีครับปลายปี
เตรียมตัวพร้อมนะ
มันลังเลมันลังเลนิดนึง
คือลุ้นนิดนึงครับ เพราะว่าเขาบอกว่าจะไม่ให้รู้อะไรเลยจนไปถึงสนามบินเขาจะให้ไปรู้ตอนนั้นเลยแบบตอนถ่ายรายการเลย
เขาปิดทุกอย่างเป็นความลับหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
เขาไม่มาแอบสืบข้อมูลจากเราเลยเหรอหรือเขารู้เรา
เขาปิดสนามบินด้วยครับ
ใหญ่อย่างเมื่อกี้ย้อนไปนิดนึงครับ มีเห็นที่ฝากก็ได้เห็นแล้วน้องๆที่เข้ามาสมัครทางเลยอ่ะ
GELBOYS 05
เดี๋ยวก่อน
ก็ยังไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อวานเรานั่งดูเนาะแบบว่าเราอยู่ในลูกี้แล้วก็ GELBOYS 05ทุกคนที่ request มาก็ยืนหน้าเราเลย แล้วเราก็แบบว่าคุณไม่ใช่ GELBOYS อะไรเงี้ยเป็นรายการ The Face ใช่เมื่อวาน
เราเป็น mentor เหรอ
recreate ขึ้นมาใช่
อ่ะแล้วเป็น mentor เลออน request ไหมคะว่า
อยากได้
เป็นแบบไหน
คือเมื่อวานน้องๆก็น่ารักทุกคนเนาะ
แล้วก็ตามทำ mission ได้ทุกคน
ใช่บางคนทำเล็บมาด้วย
แล้วมีบางคนเข้าห้องดำด้วย
ใช่
มีร้องไห้
เริ่มได้อ่ะอันนี้ขอทำใน part แยกว่าแต่ละคนก็มีแบบไปทำโปรเจกต์แยกกันเนาะ มีไปเป็นบอยแบนด์ใช่ไหมคะ
อ๋อครับครับผม ก็ทำควบคู่2อย่างตอนนี้ครับ ก็กำลังจะเดบิวต์ในเดือนตุลาครับผมฝาก M Choice ที่นี้ด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างคะพอได้ลองไปทำอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ก็จริงๆ ผมเป็น trainee ในค่าย M Choice ตั้งแต่ก่อนมาเล่น GELBOYS ด้วยซ้ำแล้วก็ทำมาเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็กำลังจริงจังขึ้น แล้วก็เพลงก็เหมือนจะมีหรือไม่มี
เดี๋ยวนะเราจะ
พูดไม่ได้
แต่มันก็มีรายการก่อน
อ๋อรายการใช่รายการกำลังจะ on วิขอโทษครับ Road to Debut ครับฝากติดตามด้วยครับ 26 นี้ เริ่มตอนแรกแล้วก็มี 10 ตอนทุกวันเสาร์2ทุ่มครับผมทาง YouTube M Choice ครับผม
พีเจนะคะตอนนี้ทำอะไรคะ
โอ้ไม่มีอะไรนอกจาก GELBOYS เลยครับ ก็ตอนนี้เหมือนก็เตรียมตัวถ่ายเจลตี้ครับ แล้วก็จริง ๆ มีโปรเจกต์ต่างๆ หรือว่าที่กำลังซุ่มทำอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนติดตามครับ
บอกได้ไหม
โอ้โห
ใบแล้วกันใบ
อันนี้เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวหรือโปรเจกต์งานกลุ่ม
งานภาพรวมๆภาพรวมๆไปด้วยกัน รักกันรักกัน
แต่ไม่ได้ไหมไม่ได้ไหม
โอ้ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยไม่ได้ต้องรอติดตาม เดี๋ยวผมโดนดุ
อ่ะนิวครับลูก
ครับผมของผมเหมือนพีเจเลยครับ
อ่าจริงเหรอ
แต่เห็นว่าจะมีเพลง
ฮะ อะไรนะฮะ
เห็นว่าจะมีเพลง
อันนี้ใครบอกอะครับ
เดา
อะไรนะพี่หนุ่ม
ไปเดามา
อ๋อ มีเพลงมีก็
ก็เห็นเพลงที่แล้วดังมาก
อ่าใช่มันก็ต้องมีรีบ
อ๋อก็เลย มีต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ต่อ
ก็คิดว่ามีหรือว่า
ต้องรอติดตาม
รอติดตามใช่ต้องรอติดตาม
รออีกแล้ว
คือผมอะมือสั่นเลยพี่ตอนเนี้ย
ทำไม
คือ
ทำไม
หัวมัน
เออเออ
ผมกำลังหาทางไปไอ้ผมต้องตอบยังไงดีนะกลัวแต่ว่าก็รอติดตามครับผมก็
อ่า
เร็วๆนี้ไหม
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่
ใกล้แล้วใกล้
ตอบ
ใกล้มากเลยเนาะใกล้แบบ
รู้เลยนะเกินเลย
ใกล้แล้วอ่ะพี่ไป
ไปเลย
พี่ไปล่ะคะพี่ไปมีเตรียมทำโปรเจกต์อะไร
ช่วงนี้ก็ใช้เวลานั่งสวดมนต์ภาวนาให้เกลตี้พวกเราสบายครับ
อ่า
ก็กลัวมากเลยครับผมก็นี่เครียดมากเลยว่าเฮ้ยเกลตี้ทำอะไรกันเนี่ยก็เลยว่าจะแบบนั่งคลายเครียดบนco-playing space ครับผม อาจจะให้เราใจดีขึ้นทานขนมด้วยใช่ไหมกินขนมอร่อยๆเล่นเกมสนุกสนุก happy
ฮะ
เพิ่งผ่านครบรอบงาน fan meet ในครบรอบ1 เดือนมาเป็นไงบ้างกับงาน
ครับ
fan meet มาถึงระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมา
ผมเพิ่งรู้ว่า1 เดือนเป๊ะ
ใช่
เออหนึ่งงาน fan meet พอดีเป็นไงบ้าง คือ
เอาจริงๆมันผ่านมาเร็วมากเลยครับ
อ่า
คือรู้สึกว่าแบบมันเพิ่งแบบผ่านมาไม่นานเอง ก็ความจริงก็แบบคิดถึงแฟนๆทุกคนครับ
อืม
ก็วันนั้นได้เจอกับหลายๆคนเลยก็อยากเจอแฟนๆบ่อยๆครับ
อ่า อ่าฮะ
ใช่
แต่ fan meet ครั้งนั้นคือสร้างมีมไปทั่วประเทศเลยเนาะ
ครับ
เป็นเราเป็นไงบ้าง <laughs> กับการกับหนุ่มเจลบอยกับมีมที่ เต็มโลกโซไวรัลโลกโซเชียล
อ่า ก็เราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเราอยากทำอะไรใหม่ๆด้วยแหละแบบ present อะไรใหม่ๆให้คนดูได้รู้สึกว้าวแล้วอินไปกับเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าจริงๆโชว์ทุกโชว์ที่เราทำมันก็ถูกการคิดมาอย่างดีว่าจริงๆแล้ว เราจะอยาก present อะไรอยากโชว์อะไรอยากทำอะไรก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่าเต็มไวรัลทุกคนชื่นชอบอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมขอบคุณ
มาแรงสุด มาไม่ได้ตอนนี้สี่คนเนี่ยก็อาศัยกล้องตรงกลางอ่ะ ใครก็ได้ช่วยถ่ายให้หน่อย
หุยช็อตเปิดโลกเทเวอร์ ระวังฮะระวังฮะค่อยๆเดินนะฮะ วัยรุ่น GELBOYS ครับ และไปพบกันต่อเนื่องครับน้องพีเจ และขาดไม่ได้ครับน้องเลออน หนุ่มๆ GELBOYS ครับ มากันทั้งสี่เลย มาอย่างหล่ออย่างน่ารักนี่คือไอคอนของ Gen Z อย่างแท้จริงนะฮะ เดี๋ยวให้ถ่ายรูปกันก่อน แล้วเดี๋ยวคุยกันแน่นอนนะฮะ
พีเจพีเจ พีเจครับพีเจ มองได้เลยนะครับกล้องด้วย
ขอบคุณมากๆครับอย่าลืม save ตัวเองกันด้วยนะฮะ ฝนเริ่มตกลงมาแล้วตอนนี้ แต่ว่าสปิริตทุกคนยังดีมากขอบคุณมากๆเลยครับที่ร่วมกันสนับสนุน AIS สยาม Space สำหรับ Gen Z แห่งใหม่ใจกลางสยามแห่งนี้เลยนะฮะ ถ่ายรวมกันหน่อยฮะ GELBOYS ฮะ ถ่ายรวมกันสี่เลย GELBOYS ฮะมากับฝนเลย แต่สปิริตยังดีเยี่ยม ขอบคุณน้องๆมากๆมาพูดคุยกันสักหน่อยนะฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะเดี๋ยวจะรอ เลออนใช่ไหมฮะ มา สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล ยืนประมาณนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ เยี่ยมเลยหรือว่าอยากให้แบบตรงหน้าหน่อย ตรงนี้เลยตรงนี้เลยสวัสดีน้องๆทั้งสี่ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดีใจมากๆได้เจอมากับผมเลยนะ <laughs> เชิญเลยทักทายวันนี้แฟนๆมากันเพียบทั้งที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยครับเชิญเลยครับ
ครับก็สวัสดีครับพวกเรา GELBOYS นะครับผม ครับ สวัสดีครับผมไป๊ปมนธภูมิครับ
เย้
ครับสวัสดีครับผมนิวชยภัคครับผม
เอ๊
สวัสดีครับผมพีเจมหิดลครับ
สวัสดีครับผมเลออนครับ
เอ๊ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยเราเป็นวัยรุ่นสยามกันอยู่แล้วหรือเปล่า
ครับผม
ใช่ไหม
เรามีประสบการณ์กับสยามเยอะมาก
มีประสบการณ์กับสยาม
ใช่ครับ
เรียกว่าตรงนี้นี่คือถิ่นของเราเลย
โอ้เหรอ
เป็นแบบว่าถ้าจะเรียกว่าเป็นบ้านเกิดของเรา
ได้
เพราะว่าเราเกิดมาจากตรงนี้จริงๆ
เออ
ที่ตรงนี้
เอองั้นความหมายมากมายกับเราเลยกับชีวิตเราอ่ะ
ครับผม
เนอะกับพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมฮะและไงกับวันนี้เป็นต้นไปจะมี AIS สยามแล้วอ่ะรู้สึกไงบ้างครับ
ไม่รู้สึกแบบรู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่า AIS สยามเป็นที่ศูนย์รวมของวัยรุ่น Gen Z แล้วก็มีกิจกรรมมากมายให้ทำข้างในครับ
ใช่
ทุกชั้นเลย
ทุกชั้นเลยจริงๆนะฮะหนุ่มว่าไงนิวว่าไง
จริงๆยินดีกับ AIS มากๆครับจริงๆเรามาตั้งแต่เป็นโฉมเก่าวันนี้เปิดเป็นโฉมใหม่
จริง
ซึ่งมีอะไรครบครันมากกว่าเดิมแน่นอนก็ยินดีกับ AIS มากๆครับผม
ครับผมขอบคุณมากเลยพี่เจ
ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ทาง AIS ทำถึงมากครับเพราะรู้สึกว่าจริงๆเราได้เข้าไปใช้บริการเมื่อเช้าเรารู้สึกว่ามันมีหลายโซนแล้วก็ที่สามารถแบบมาใช้ได้จริงๆแล้วก็มีประโยชน์เลยครับผม
จริง
ครับผม
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ตอนนี้ Gen Z มี Space ที่แบบว่าเอาไว้ hang out กับเพื่อนแล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆที่เหมาะกับ Gen Z แล้วก็ตรงกับคนยุคใหม่
ที่แบบชอบมากน้องๆแต่งตัวกันน่ารักมากและที่เห็นเป็นพิเศษก็คือแบบเฮ้ย GELBOYS อ่ะนี่เราเจอกันครั้งแรกเลยนะครับ
ผม
เล็บน่ารักมากอ่ะน้องๆไหนโชว์ดิฮะโชว์ดินี่วัยรุ่น Gen Z เออโอ้โห
ขาดไม่ได้เลยครับเล็บเนี่ย
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วนี่คือทำพิเศษเพื่องานนี้เลยหรือเปล่าหรือยังไง
ใช่ครับผมเป็น custom สำหรับ AIS
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
มีคอนเซ็ปต์ป่ะ
ผมว่ามันคือความสนุกนะครับผมเหมือนการแบบได้มาเล่นกันการได้แบบ ลองทำสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีกิจกรรมมากมายเลยครับผมเป็นการเล่าเรื่องของ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมของนิวเป็นไงบ้าง
ของผมมาเป็นชื่อเลยครับ AIS
เฮ้ยจริงเหรอไหนไหน
AIS เลยฮะ
เอ๊ะจริงด้วยอยากให้กล้องซูมมาเห็นชัดไหมอ่ะไม่รู้จะเห็นชัดมันอาจจะเล็กนิดนึงนะแต่เขียนจริงๆฮะ AIS โอ้โห เขียนตรงเล็บชอบมาก
ใช่ครับ
ครับ
พี่เจ represent ชั้นแรกครับเป็นเหมือนของกิน
เฮ้ยจริงเหรอ น่ารักมาก
เค้กกาแฟอะไรเงี้ยครับ
จริงๆนะเขามีทั้งแบบว่าของกินมีเครื่องดื่มและเป็น signature ทั้งนั้นเลยด้วยเมื่อกี้พี่แบมก็ได้ลองแล้วอร่อยมากต้องลอง
ครับผม
ต้องลองน้องๆเลออนนะ
อันนี้ก็เป็นขนม signature ที่มีขายแค่ที่นี่ AIS
สายขนมเหมือนกัน
ทุกเมนูเลย10เลยครับผม
เนอะเยี่ยมมากเยี่ยมมากเอาอยากให้ทุกคนได้ นิยาม AIS สยามคนละหนึ่งประโยคได้ไหม คนละหนึ่งประโยคใครก่อนดี
ผมได้ครับผม
ได้เลยไปฮะ
ผมว่ามันเพียบพร้อมGen Z และก็ที่เดียวครับผม
นี่ นะครบกันเลยทีเดียวนิวครับ
อ่ะของผมPlay it loud เล่นให้สุด
เออเพลงเยี่ยมเลยเพราะเป็นคอนเซ็ปต์ของชั้นที่ 2 เลย
ใช่ครับ ก็เป็นแบบว่าเล่นแบบเล่นให้สุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ play it loud ๆดังๆออกมาเลย
เยี่ยมมากเพราะนี่คือคอนเซ็ปต์ของ AIS สยามเลยนะให้ทุกคนได้เล่นอย่างเต็มที่นะ เล่นจนกลายเป็นตัวจริงเลยเหมือนเราสี่คนเป็นตัวจริงแล้ววันนี้
ครับผม
นะฮะพี่เจล่ะ
ของผมเป็น Try It All ครับลองให้ฟินกินให้แฟตซึ่งเหมาะกับผมเหมือนกันแบบของกินเลยอะ
เออ เยี่ยมมากขอบคุณมากครับเลโอครับ
ของผมเป็น Build It Real หวีดให้สั่นครับ
เออ build it real.
Yeah.
I love your accent man.
สร้างตัวตน Thank you.
Yeah. เออชั้น 3 เนาะ
ใช่ครับ
Build it real นะ ชั้น 3 ก็สามารถไปกันได้เลยนะครับทุกคน นี่คือวันแรกเลยนะ แล้วคืออันนี้สำหรับเหล่าไอคอนนะฮะ แล้วก็คนพิเศษของ AIS ที่เชิญชวนมาวันนี้เลย แต่ว่าพรุ่งนี้ละที่จะเปิดให้กับสาธารณะละทุกคนมากันได้ งั้นแฟนๆเรา โอ้โห ทั่วไทยเลยครับ อยากให้เชิญชวนทีละคนเลย ให้มาแล้วก็มาเจอกับความเป็นแบบ Space Gen Z ที่แท้จริงไปก่อนเลยฮะ
ครับผมก็ความจริง ทาง AIS สยามนะครับผมมีพื้นที่มากมายนะครับผมให้เราได้ลองทำสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมมากมายอย่างผมนี่ผมแนะนำชั้น 4 ครับผม
อ่าฮะ
เป็น Make the Scene ทำให้จึ้งครับผมก็จะมี สตูดิโอนะครับผมเป็น all round studio มีไฟมี green screen มีฉาก
อ่าฮะ
กล้องมีอะไรให้พร้อมนะครับผมสำหรับใครเป็น partner ของ AIS นะครับผมสามารถมาร่วมกิจกรรมบนชั้น 4 ได้เลยครับ
น้องๆก็ไปร่วมสนุกที่ชั้น 4 ได้เลย
ครับผม
สนุกสนานได้เต็มที่พี่นิวครับ
อ่ะพอพี่ปายพูดถึงชั้น 4 ใช่ไหมครับผมนิยามตัวเองว่าเป็นชั้น 2 เพราะมันเป็น co เป็นแบบว่า
Co-playing space
Co-playing space มันเป็นแบบว่ามีเป็น feel board game หรือว่าสามารถทดลองเล่น PlayStation 5 แล้วก็ Nintendo ได้ Nintendo Switch
เอ
แบบคนที่แบบว่าเอ้ยอยากมาสยามมาทดลองเล่นก็สามารถเข้ามาลองได้นะฮะก็อยู่ที่ชั้น 2 AIS สยามครับผม
ดีครับพี่เจฮะ
ของผมแนะนำเป็นชั้น 1แล้วกันครับ เป็น เหมือนคาเฟ่เล็กๆอะไรเงี้ยมีของขายพิเศษเฉพาะที่ AIS นะเป็นพวกของกินพิเศษอะไรเงี้ยครับแล้วก็รวมถึงสามารถทดลอง gadget ต่างๆ กับโทรศัพท์มือถือได้ครับ
อยากกินแล้วเนี่ย
โอ้ยอยากมาก
เล็บคุณเนี่ยอยากกินแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> น่ากินมาก
ใช่ครับ
<laughs> ขอบคุณครับเลออนครับ
ของผมเป็นโซนที่ 3 ครับ เป็นโซนพิเศษที่ AIS จะใช้ในการ collab กับสิ่งต่างๆ ที่เป็นแบบเทรนด์ในช่วงนี้ เช่นช่วงนี้อาจจะหลายคนอาจจะอินมัทฉะอาจจะมีการ collab กับพี่พลอยหอวังเพื่อมาทำพวกเวิร์กช็อปมัทฉะอะไรต่างๆก็จะเปลี่ยนไปตามเทรนด์ที่เกิดขึ้นณตอนนั้นครับ
ใช่แล้วนะ มากันได้เลยในวันพรุ่งนี้นะ ส่วนตอนนี้ให้หนุ่มๆ GELBOYS ได้ไปจอยด้านในกันก่อนนะครับ ส่งเสียงกันด้วยนะครับ GELBOYS ขอบคุณครับเชิญด้านในเลย